มากินซอยจุกับผักสดๆรอบสวนกันครับก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูวิธีการทำน้ำจิ้มก่อนเลยไป ขั้นตอนแรกนะครับนี่เลยเรามาต้มเพี้ยกันก่อน นี่ หลังจากที่เพี้ยสุกแล้วนะครับนำมาลงถ้วยเลย ปรุงเครื่องด้วยผงชูรสน้ำปลา ดีแท้นี่พริกป่น ข้าวคั่วใส่ลงไป คนเลเลยครับเพื่อนๆโอ้ยเข้มข้นมากดูดิ ต้นหอมผักชีนี่เด็ดลงไปเลยครับเพื่อนๆขอลองชิมหน่อยฮะ หูยสดๆเลยดูตับ มา โอ้ ป๊าด ขมอมลอม อ่ะแก้ขาวจักบก ซอยจุกับมะระสดสด มาวันนี้ ล่อกันกลางแดดไปเลยฮะ อ่ะเอานี้ก่อนดีกว่า สบายนาง วันนี้มีสามสามอย่าง สบายนางดอกจอกแล้วก็ มีตับตอนใหญ่ๆโอ้โห ดู ม้วนใส่กันเลย คุยบัดทีเนี้ย <laughs> ดูน้ำจิ้มเพื่อนๆโอ้โหข้นๆมา อือหือ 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 โคตรซึม เต็มปาก อืม มาละ อือหือ มะระแบบหวานไปเลยไม่ขมเลยเจอน้ำจิ้มหรอ ซอยจุ กับยอดใบโหระพา มา อืมขออนุญาตวางแล้วกัน มันหนักเหลือเกิน <laughs> โอ้โหเมื่อกี้เต็มปาก เฮ้ย อืมดู อืม เพิ่มความกึดด้วยดอกจอก สุดยอด นานๆกินที อย่างฟิน ซอยจุกับหมักพริก โคตรดก ดู โอ้โหบักพริกอะไรดกขนาดนี้ <laughs> มา นี่ สบายนาง นี่ตับห่อสบายนางแล้วกันทีเนี้ย ดูน้ำจิ้มเพื่อนๆแบบดูคุยดูวิแบบ โอ้โหดูคุยดิ แล้วแบบโอ้โหน้ำจิ้มแบบ ขอรวบประมาณสิบเม็ดเลยกัน ยอด เต็มเครื่อง